เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์บน Facebook กันเนาะอ่ะแต่ขั้นตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบนี้กันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยเราได้กดเข้ามาที่ Google เนาะแล้วให้ไปพิมพ์ค้นหาได้ตรงนี้ตามกันไปเนาะว่าอิชิเบมดาดาคำแบบนี้เนาะ อ่ะแล้วก็เขาได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วแต่ได้ก็มาได้เว็บไซต์ได้เว็บไซต์หน้าต่างเขาจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะและในเว็บไซต์ก็จะมีเราได้สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานกันได้หรือว่าสมัครสมาชิกกันได้เราไปแบบนี้เลยเนาะใครนะที่ไม่มีสมาชิกก็ได้กดสมัครไปได้เลย อ่ะหรือว่าพอได้เรากดสมัครกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาจะมีให้เรากรอกชื่อก่อนไม่กรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้เนาะแต่ก็มาที่ที่ตรงล่างนี้ไปเพื่อมันจะยืนยันแล้วก็สมัครไปทันนี้งานจะเป็นการสมัครกันได้แบบไปที่เรียบร้อยกันได้เลยเนาะหรือว่าใครนะที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วต้องลงชื่อเข้าใช้งานก็เรามากดลงชื่อเข้าใช้งานจะตัวหน้าดีก็ได้เลยเนาะอ่ะเรากดลงชื่อใช้งานไป อ่ะเดี๋ยวพอได้กดลงชื่อใช้งานมาแล้วรู้ว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดที่ในส่วนตัวด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการกันได้เนาะหรือว่าใครนะที่ไม่มีเงินเลยส่วนตรงนี้เลยอยากจะเติมเงินไปสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้เลยที่คำว่าเติมเงินอ่ะแล้วพอได้กดเข้ามาก็ได้ที่เติมเงินในหน้าต่างก็เติมเงินก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วมาทำการเติมเงินกันได้เพื่อไปใช้การเนาะอ่ะและเผื่อใครที่อยากจะเติมเงินช่องทางอื่นอีกนอกจากช่องเอ็นอกจากการสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถที่จะกดเข้าไปที่คำว่าช่องทางการเติมเงินก็ได้เนาะพอได้เชิญเพิ่มขึ้นมาอีกจากช่องทางแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้นอกจากสแกน คิว อาร์ Code เราก็สามารถที่จะเลือกมาได้เลยเนาะอ่ะหมวดของเดิมก็ไม่ใช่ช่องทางเราได้เลือกหรอกมันเดินไปได้เลยในการเติมเงินเนาะอ่ะหรือใครเติมเงินไปได้เลยหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วทีนี้เราได้กดกลับมาที่หน้าต่างในเว็บไซต์เรากันได้เลยเนาะเรากดกลับมากันได้เลย อ่ะแล้วเมื่อเรากดกลับมาแล้วที่ฝั่งเว็บไอ้หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เรากันเนาะทีนี้เรากดกลับไปแล้วคราวนี้เราก็เลือกหมวดหมู่บริการทั้งการทำการกันได้เลยเนาะเราก็เลือกไปเลยที่หมวดหมู่เมื่อกี้เราทำการมันการเพิ่มยอดไลค์ของเฟซบุ๊กก็อยู่ตรงนี้เรากดกันไป อ่ะแล้วพอเลือกมาได้ที่หมวดหมู่ที่เราต้องการกันแล้วคราวนี้เลือกบริการบริการแบบนี้ที่เราได้เลือกกันได้เราก็จะเลือกไปแรกนี้เลยแล้วการเขากดไปอ่ะแล้วพอเลือกไปได้แบบนี้ทั้งหมดหมู่บริการทีนี้เรากดกลับมาที่โปรเฟซบุ๊กของเราไปทำการเขาลิง อ่ะแล้วพอได้ลิงก์โพสเฟซบุ๊กเรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไม่ได้แบบนี้แล้วให้ใส่จำนวนเท่ากันเพิ่มไปได้เลย อ่ะในประเทศไทยทางนี้นึกดาวน์โหลดได้แบบนี้เรากดสั่งซื้อไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้สั่งซื้อไปแล้วแบบนี้ครับสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาไอ้จะบอกแบบนี้เนาะว่าได้สั่งซื้อคุณแล้วแบบนี้เนาะในขณะจากการสั่งซื้อไปค่ะสั่งซื้อของก็จะไปเราได้ได้มืออยู่ตรงนี้ด้วยเนาะเผื่อใครที่อยากจะเข้าไปดูออเดอร์ว่าเป็นยังไงเนาะในส่วนประวัติการซื้อก็สามารถที่กดเข้ามาดูกันได้เนาะเผื่ออยากจะดูว่าออเดอร์ทำการถึงไหนแล้วหรือว่ายังไงก็สามารถที่กดเข้ามาดูกันได้เลยเนาะเดี๋ยวออเดอร์ที่ได้ทำการไปจะคู่นี้เขาก็แจ้งบอกเรามาว่ากำลังดำเนินการอะไรแบบนี้เนาะเราก็รอกันไปก่อนได้เลยเนาะจะคู่ไม่ต้องใจร้อนเนาะหรือว่าใครที่เข้ามาดูหมวดหมู่อะไรตรงนี้กันแล้วแล้วเกิดสนใจอยากจะดูหมวดหมู่อะไรไปแค่เวลารอในส่วนของออเดอร์หรือว่าอยากจะทำการอะไรการเสริมเพิ่มเติมในส่วนของเว็บไซต์เนาะให้สามารถที่จะกดเข้ามาได้ตรงนี้กันได้แล้วจะทำบริการทั้งหมดเนาะพอกดเข้ามากันได้แล้วที่บริการทั้งหมดจะได้ต่างบริการทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาดูเพื่อมาทำการอะไรต่างๆกันได้ในส่วนของเว็บไซต์ตรงนี้เนาะพอได้มีการไปที่การลงหมวดหมู่บริการและทั้งหลายหรือว่าเป็นการลงหมวดหมู่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้หรือจะเข้ามาเลือกเข้าไปชี้ดูกันได้เนาะหน้าต่างเป็นแบบนี้กับเราสามารถที่จะเลื่อนแล้วก็ชี้ดูกันได้เป็นแบบนี้กันได้เลยแต่สำหรับใครที่สนใจหมวดหมู่บริการไหนเป็นการอินเสิร์ตเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเข้ามาได้ในตรงนี้กันได้เนาะ อ่ะหรือว่าใครในที่นี้ที่เราดูหมวดหมู่อะไรกันอยู่หรือว่าทำการอะไรกันอยู่ในส่วนเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรในในการใช้งานเว็บไซต์เนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้แล้วจะเข้าตัวเนาะเผื่อเกิดใช้งานกันไปแล้วหรือว่าสั่งซื้อออเดอร์ไปแล้วจะออเดอร์ล่าช้าหรือว่าออเดอร์ไปทำการหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะเข้ามาตรงนี้กันได้แล้วจะเข้าตัวเนาะก็ง่ายเลยนะในการแก้ปัญหาแอดมินก็เพียงแค่เรากดเข้ามากันแล้วให้เรามาพิมพ์หัวข้อพิมพ์ข้อความอะไรตรงนี้ไปเนาะพอพิมพ์ยังไม่เสร็จแล้วทั้งสองอย่างนี้ให้เราได้กดส่งตัวไปทีนี้ง่ายเราเป็นการแก้ปัญหาแอดมินได้แบบเป็นที่เรียบร้อยกันได้เลยเนาะสำหรับใครที่เกิดปัญหาอะไรอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินก็ตามนี้กันได้เลย อ่ะหรือว่าใครในที่นี้ที่เอ่อได้ทำการกันไปแล้วไม่ได้ขัดข้องอะไรยังไงเลยและใช้งานเราไปแล้วก็ไม่ได้เกิดมีปัญหาอะไรยังไงเลยเนาะแล้วเผื่อใช้งานกันไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนเราเข้าใจเข้าไปใช้งานเว็บไซต์นะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้เกิดมีปัญหาอยากจะแนะนำเพื่อนเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงนี้ได้แล้วที่เข้ามาแนะนำเพื่อนเนาะปรากฏเข้ามากันแล้วที่ในส่งตรงนี้นะเว้ยค่ะทุกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้เราไปส่งให้เพื่อนเราคนรู้จักเราเนาะให้เพื่อนเราคนรู้จักเราได้กดเข้ามาในเว็บไซต์เมื่อมาทำการสมัครและทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะเท่านี้ง่ายๆก็ได้เป็นการแนะนำเพื่อนเราคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบไปที่ร้อยแบบไปแยกกันได้เลยเนาะอ่ะก็เป็นแบบนี้เลยในส่วนการแนะนำเพื่อนก็ใครที่สนใจจะแนะนำเพื่อนก็เข้ามาที่ตรงนี้มาแนะนำกันได้เลย อ่ะ แล้วเพื่อไม่เสียเวลาด้วยเนาะเมื่อเราดูยอดออเดอร์กันไปเยอะแล้วเนาะเราก็ลองกลับมาดูที่ยอดไลค์ของเฟซบุ๊กเรากันดีกว่าแล้วเป็นไงบ้างเนาะเดี๋ยวจะลองดีหน้าจอกันดูเนาะ เกิดว่าขึ้นแล้วหรือว่ายังไงเนาะอ่ะเหมือนกับเราทำการเพื่อเราเดี๋ยวลองดีหน้าจออีกรอบสมมติแล้วกัน อ่ะแต่ก็เป็นแบบนี้แล้วเนาะหลังจากได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่แล้วตอนนี้ยอดไลค์ของเฟซบุ๊กเราเขาก็ได้ลงการเพิ่มมาจนใกล้จะขึ้นหนึ่งหมื่นแบบนี้แล้วเนาะแล้วก็ง่ายแบบนี้ด้วยสำหรับขั้นตอนในการทำนะใครสนใจเดี๋ยวเข้าทำตามหรือเดี๋ยวเข้าทำการหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะกดทำไมลิงก์เว็บไซต์ให้เข้ามาทำการได้เข้ามาทำตามมาได้ไปเว็บไซต์ได้เลยเนาะอ่ะส่งเว็บไซต์ก็ไม่ได้ยากเลยเนาะสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะเผื่อใครที่เข้าไปใช้งานกันแล้วหรือเข้าทำตามไปแล้วแล้วเผื่อมีปัญหาในการใช้งานหรือว่าขัดข้องอะไรยังไงในเว็บไซต์ด้วยเนาะเผื่อได้เข้ามาใช้งานกันแล้วออเดอร์อาจจะล่าช้าไปกว่าที่คิดหรือว่าเฉลี่ยเวลาแล้วมันช้าเกินไปก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหาแอดมินได้เนาะหรือว่าเข้ามาใช้งานแล้วเกิดมีปัญหาอะไรยังไงก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหาแอดมินตามได้และบอกกลับไปได้ด้วยในส่วนของเว็บไซต์เนาะอ่ะและส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยเนาะในการใช้งานเว็บไซต์เนาะก็ต้องฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าว่าทำอะไรพลาดไปหรือว่าพูดอะไรผิดไปต้องขอโทษกันด้วยนะในคลิปวิดีโอวันนี้เนาะอะไรก็ไม่เป็นไรมากเลยก็ต้องฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยนะใครที่ดูจนจบไปถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะที่รับชมเนาะก็ไม่เป็นไรมากแล้วก็ต้องขอบคุณที่รับชมก็ขอบคุณนะ